นะครับผมอาจารย์หนุ่มพุทธคุณครับ วันนี้ก็มีลูกศิษย์มาตรวจพระนะแต่ถ่ายพุทธคุณกันก็เลย อยากให้ลูกศิษย์ได้เห็นของแท้ก็เลยเอาพิมพ์พิเศษนะครับจะเป็นพิมพ์วังหน้าวังหลังแล้วก็พิมพ์ประเภทพิมพ์พิเศษต่างๆมาโชว์ อันนี้ก็อยู่นอกสารระบบของเซียนพระนะครับซึ่งพระเหล่านี้นะครับที่พวกเราอ่ะหากันไม่เจอ แต่เป็นของแท้ของสมเด็จโตทีนี้จะรู้ได้ไงว่าแท้ก็คุณมาหาผมเนี่ยคุณสามารถชี้ได้ทุกองค์เลยรับแต่ถ่ายพุทธคุณหรือเอาไปตรวจค่าแคนไซต์เราจะได้ค่าแคนไซต์ที่มาตรฐานที่เนียนเพดานพิกัดใกล้เคียงกันมากในพระพวกนี้เหล่านี้นะฮะเพราะว่าเป็นพระแท้ นี่ค่าแคนไซต์คืออะไรค่าแคนไซต์ก็คือปฏิกิริยาของปูนเปลือกหอยที่ทำปฏิกิริยากันเกิดมาเป็นเขาเรียกเหมือนกับคราบงมันวาวเนี่ยพวกนี้นะฮะเป็นคราบแป้งโรยพิมพ์ที่เขาเรียกกันนะจริงๆไม่ใช่แป้งโรยพิมพ์เป็นคราบของปูนเปลือกหอยคือคราบแคนไซต์นะครับซึ่งพระที่จะมีแคนไซต์เนี่ยจะต้องผ่านระยะเวลามานานเช่นพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยที่ทำจากเนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ยจะต้องมีการผ่านระยะเวลามา150 ปีถึงจะมีค่าพวกนี้สูง นะค่อนข้างสูงแต่ว่าค่าพวกนี้จะกลับทางกันนะฮะในพระยุคต้นเนี่ยค่าแคนไซต์จะไม่มีเพราะใน ความเป็นจริงเนี่ยพระยุคต้นเนี่ยสร้างจากอินทรีย์วัตถุมากที่สุดใส่ปูนน้อยปูนเปลือกหอยน้อยน้ำมันต่างอิ้วยังไม่ใส่อินทรีย์วัตถุคืออะไรก็เช่นอาหารที่สมเด็จโตท่านฉันแล้วอร่อยแล้วคายออกมาแล้วกดพิมพ์พระเราจึงเห็นว่ามีพิมพ์ก้างปลาหลังก้างปลาหรือมีมวลดอกไม้ เขาเรียกอะไรผงก้านธูปหรืออะไรเนี่ยอยู่เยอะอาหารแห้งพระยุคต้นเนี่ยจึงทำให้พระยุคต้นเนี่ย แตกหักง่ายเสียหายง่ายจนหลงเหลือมาอยู่แต่ปัจจุบันนี้น้อยมากนะครับอันนี้ที่ลูกศิษย์ขอไปถ่ายคือในคอผมเนี่ย นะครับอันนี้ก็จะเป็นพระยุคกลางตอนต้นไม่ใช่พระยุคต้นด้วยพระยุคต้นเนี่ยผมได้ปล่อยไปแล้วซ้อนเลนเดียวไม่ได้สองเลนไม่ได้ พระยุคต้นเนี่ยผมได้ปล่อยไปแล้วนะครับ พี่จองลองซ้อนนี่มือเพราะผมไม่รู้เห็นเลนอยู่ไหน
โอเคครับ
พระยุคต้นเนี่ย เทียบเอา นะครับพระยุคต้นเนี่ยคือผมได้จำหน่ายไปแล้วได้ปล่อยไปแล้วการกุศลไปแล้วคุณการเชียงใหม่ได้ไปสายแต้เลยแล้วก็เจริญรุ่งเรืองพุทธคุณระดับ A บวก พระยุคต้นนะฮะจะเป็น A บวกเพราะพี่เป็น A บวกเพราะว่า ในประวัติของสมเด็จโตอ่ะ <coughs> ท่านสร้างพระน้อยในยุคแรกๆที่ยังไม่เป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์เนี่ยท่านก็มีเวลาเขียนกระดานชนวนลบสูตรออกมาเป็น5ผง วิเศษนะอันได้แก่ผงปัทมังอิทิเจพุทธคุณตีนิสิงเหมหาราชทั้งหมดคือ5ผงแล้วผงพวกนี้ในพระยุคต้นเนี่ย ไม่มีผสมปูนเปลือกหอยไงฮะเพราะฉะนั้นจะผสมผงช็อกพวกนี้เยอะมากนะครับดังนั้นในพระยุคต้นจึงมีพุทธคุณที่แรงมากในขณะที่พระยุคกลางเนี่ยเริ่มสร้างเยอะขึ้นแล้วเพราะพระยุคต้นมีคนนิยมเนื่องจากเป็นพุทธคุณระดับ A บวกนะฮะพุทธคุณปาฏิหาริย์อิทธิปาฏิหาริย์ของพระสมเด็จเนี่ยมีเล่าขานกันมาตั้งแต่ยุคต้นแล้วนะทำให้ยุคกลางเนี่ย <coughs> ต้องผลิตเยอะสร้างเยอะ <coughs> เพราะมีคนนิยมท่านเจ้าพระคุณเนี่ยก็ไม่รู้จะเขียนกระดานยังไงไหวถูกไหมฮะท่านเขียนอยู่คนเดียวเขียนลบสูตรกระดานชนวนเนี่ยจะมาทำยังไงไหวหลายๆพันองค์เนี่ยท่านก็เลยเอาเปลือกหอยอะมาตำในสมัยยุคนั้นเนี่ยจะมีการยกเลิกการใช้เงินพดด้วงก็เอาตรงนี้ด้วยที่เป็นพวก หอยพวกอะไรเนี่ยที่ทำเป็นเบี้ยเนี่ยเอามาตำแล้วก็ทำเป็นเนื้อผสมเป็นเนื้อวัดระฆังจึงทำให้สร้างได้เยอะพอสร้างได้เยอะจำนวนปริมาณมากๆเนี่ยผง5ชนิดที่เล่าอ่ะในการที่ผมเล่าถึงอ่ะในการ เขียนสูตรกระดานลบชนวนเนี่ยลบกระดานชนวนเนี่ยเป็นสูตรอักขระนะของผง5ชนิดเนี่ยก็ต้องผสมได้น้อยลงเพราะว่าคนเขียนมีอยู่คนเดียวคือท่านเจ้าประคุณเขียนนะครับตอนในขณะที่ท่านทำพระยุคกลางเนี่ยท่านก็ยังครับการตรวจเนี่ยก็จะมี ที่เขาใช้กันอยู่ทั้งหมดทั่วประเทศเลยแหละมีอยู่หลายวิธีนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังนะครับก็มีถ้าเราแบ่งกันจริงๆแล้วจะเป็น2วิธีใหญ่ๆก็คือทางรูปธรรม กับการตรวจทางนามธรรม รูปธรรมนี่เช่นการตรวจวิทยาศาสตร์นะใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์การขูดตรวจขมิ้นการไปต้มน้ำการหยดน้ำยาพวกนี้เป็นทางรูปธรรมหมดนะครับแล้วก็การหาค่าแคนไซต์นี่ก็ใช่เครื่องมือนะครับที่ผมไปเจอมานี่คือผมพิสูจน์มาทุกอย่างแล้วผมไปลองมาหมดแล้วนะครับล้วนแล้วแต่เจอ เก่าเก๊แต่ปังบันซึ่งวิธีต่างๆทางรูปธรรมเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าเนี่ยคือพระไม่แท้ก็คือไม่มีพุทธคุณเก่าเก๊แต่ปังบันนะครับซึ่งมีมาตั้งแต่ครั้งสมัยสมเด็จโตท่านมีชีวิตอยู่แล้วนะครับสร้างกันมาแต่ยุคนั้นแล้วนะครับแล้วยังมีสมเด็จอานนท์ที่มีอายุ130ปีใกล้เคียงวัดระฆังแท้ในอายุ150ปีซึ่งไม่หนีกันเลยค่าแคนไซต์อะไรจะไม่หนีกันเท่าไหร่เลยเนี่ยพวกเนี้ยการตรวจทางรูปธรรมไม่ว่าจะใช้กล้อง 10x 1000x อะไรล้วนไม่รอด นะครับคือตกม้าตายตรงของเก่าเก๊แต่ปังบันนี้ซึ่งผมมีตัวอย่างนะวันหน้าเดี๋ยวผมจะมาโชว์ในคลิปให้ดูนะครับแล้วพร้อมที่จะพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ว่านี่คือเก่าเก๊แต่ปังบันจริงๆด้วยการแตะถ่ายพุทธคุณแล้ว แตะถ่ายไม่ไปก็คือคุณรับสัมผัสไม่ได้ในขณะที่พระแท้คุณจะรับได้พระเก่าเก๊แต่ปังบันเนี่ยส่องดูจะสวยหนึกนุ่มเหมือนพระแท้ทุกประการแต่ไม่มีพุทธคุณ นะครับแล้ววิธีทางนามธรรมก็คือ วิธีการตรวจทางมิติทิพย์หรือตรวจพลังพุทธคุณก็มีหลายวิธีนะครับเช่นเหวี่ยงข้อแขนนะครับแล้วก็ อาจารย์ท่านนั้นสัมผัสพุทธคุณเข้าตัวมีแบบไหนนะท่าเฮ่งเจียท่าหมุนบนรอบหัวท่าดึงเข้าตัวมหาอุดอะไรก็แล้วแต่ผมไม่รู้ผมไม่ได้ดูในรายละเอียดหรอกแต่ผมรู้ว่าท่านอาจารย์เหล่านี้บางท่านก็จริงบางท่านก็หลอนนะก็มีจริงมีหลอนแหละครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ว่าแน่นอนที่สุดการตรวจทางมิติพุทธคุณเนี่ยท่านอาจารย์เหล่านี้มีโอกาสได้ของแท้มากกว่าทางรูปธรรม นะครับเพราะว่าเข้าถึงมิติทิพย์วิญญาณที่เป็นโดยตรงของพระที่มีพุทธคุณเพราะพุทธคุณเนี่ย เป็นสารระบบทางมิติทิพย์วิญญาณซึ่งไม่มี เครื่องมือหรือวิทยาศาสตร์ใดๆหรือการตรวจทางรูปธรรมใดๆที่จะเข้าถึงได้โดยตรงส่วนมากจะเป็นทางอ้อมคุณสังเกตดูดิตำหนิตั้งอย่างนั้นพิมพ์ทรงตั้งอย่างนี้เนื้อตั้งอย่างนี้ถึงจะเป็นของแท้ แต่เราก็ไม่รู้อีกว่าไอสารระบบตำหนิหนังสือตำราพิมพ์ทรงพระเนี่ยตำหนิเซียนอะไรเนี่ยพวกเนี้ยถูกเบี่ยงเบนไปแล้วหรือไม่พวกเราไม่มีสิทธิ์รู้เลยเราก็เชื่อตามนั้นซึ่งการ ตรวจทางรูปธรรมเนี่ยผมสามารถที่จะ พิสูจน์ให้คุณรับรู้ได้นะครับโดยว่าเอ้ยตรงกันไหมมีพุทธคุณไหมด้วยการแตะถ่ายพุทธคุณให้รับรู้ได้ทั้งสองฝ่ายก็คือทางฝ่ายผมรู้ว่ามีพุทธคุณและถ่ายไปสู่ร่างกายคุณให้คุณรับรู้ได้ว่ามีพุทธคุณไปแล่นอยู่ในแขนคุณนะตุบตับมีเย็นชาร้อนเย็นอะไรเงี้ยวูบวาบอะไรเงี้ยบางคนก็ขนลุกถึง ก้นเลยก็มีนะครับแล้วแต่บางคนแต่ละคนสัมผัสไม่ได้ไม่เท่ากันนะครับส่วนวิธีตรวจทางนามธรรมที่ผมใช้อยู่ก็คือการแตะถ่ายพุทธคุณซึ่งเป็นการสื่อสารสองทางคือผมสามารถถ่ายพุทธคุณไปสู่ตัวเจ้าของพระได้นะครับให้รับรู้ได้เองและอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีวัดพุทธคุณ นะวัดขนาดพุทธคุณก็มีใช้กันอยู่แค่นี้แหละครับทั่วประเทศหรือคนเล่นพระทั่วไปใช้กันอยู่แค่นี้จริงๆเพียงแต่ว่าใครจะติดกระดุมเม็ดแรกได้ถูกไหมฮะ ถ้าใคร ครับก็ ผ่านไปกับการตรวจ2ประเภทคือรูปธรรมกับนามธรรมที่บรรยายให้ฟังก็มีแค่นี้แหละครับ มีแค่นี้จริงๆไม่ว่าใครก็ใช้วิธีไม่หนีอยู่มีแค่นี้จริงๆนะ งั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้นำพระมาตรวจกับผมนะเพราะผมตรวจแบบการสื่อสารสองทางแต่ถ่ายพุทธคุณให้คุณรับรู้ได้เองมันไม่แท้อยู่ที่ผมคนเดียวไม่ใช่แท้น้ำลายใครไม่ใช่แท้ตามตำราไม่ใช่แท้แบบเหวี่ยงแขนเหวี่ยงขาแล้วก็บอกว่าแท้อยู่คนเดียวแต่ว่าผมสามารถถ่ายพุทธคุณให้คุณรับรู้ได้ด้วยตัวเองอันนี้สำคัญมากและที่สำคัญคือในยุคสมัยเนี้ยมันเป็นยุคที่อยู่ยากนะครับเนื่องจากมีโรคระบาดมีนู่นมีนี่ถ้าเรามีของดีพุทธคุณพระแท้ไว้ติดตัวป้องกันนี่ก็จะช่วยได้นะครับเช่นลูกศิษย์ผมที่ผ่านมาเนี่ยห้อยพระแท้กันเนี่ยแทบไม่มีใครเลยที่ติดโควิดนะครับไม่มีเลยนะครับเพราะนั้นเป็นการป้องกันไม่ใช่รักษานะฮะถ้าคุณเป็นคุณก็ต้องไปตามโรงพยาบาลไปให้หมอรักษาอยู่ดีนะแต่ว่าเราป้องกันไว้ก่อนดีไหมนะเขาบอกว่ากันไม่ดีกว่าแก้หรือวัวหายล้อมคอกเนี่ยไม่ดีแน่นะกันไว้ก่อนนะครับเพราะนั้นเอาพระมาตรวจนะครับผมเชื่อว่าทุกบ้านบนหิ้งพระเนี่ยจะมีพระแท้ทุกบ้านเพียงแต่ว่าคุณไม่รู้ไงว่าองค์ไหนแท้เก๊คุณใส่มั่วๆไปใส่บุญไม่ถึงไงคุณไปใส่เจอของเก๊เข้าไปก็ไม่มีอะไรปกป้องนะไอ้สิ่งพวกนี้มันก็เข้าตัวความไม่ดีความอัปมงคลอะไรมันก็เข้าตัวหมดนะครับแต่ถ้าคุณมาตรวจกับผมเนี่ยคุณก็จะได้ใส่แต่พระที่มีพุทธคุณโดยเฉพาะพุทธคุณระดับ A เนี่ยป้องกันโรคระบาดในยุคปัจจุบันนี้ได้รับรองนะครับเพราะว่าผมไปสัมภาษณ์มาเยอะแล้วนะครับมีนายพลตำรวจอยู่ท่านหนึ่งใส่ผ้าเก๊ไปตัดผม5องค์กลับมาติดเชื้อแทบงอมแงมแทบแย่ตาตือแดงหายใจไม่ออกนะผมต้องไปช่วยนะครับแล้วก็มานอนห้องเดียวกับภรรยาภรรยาใส่หลวงปู่ทวดองค์เดียว ท่านนายพลใส่5องค์ติดเพราะว่าเก๊ไงถ้าไม่มีพุทธคุณไงติดเชื้อกลับมานอนอยู่กับภรรยาภรรยาไม่ติดใส่หลวงปู่ทวดองค์เดียวที่แท้มีพุทธคุณคุณนึกเอาเลยมันต่างกันเยอะเลยไหมเชื้อตัวเดียวกันแต่อาการไม่เหมือนกันภรรยานี่ไม่ได้เป็นอะไรแรงเลยแค่เจ็บคอเล็กน้อยกินยากินอะไรแกก็หายดีนะส่วนนายพลนี่เข้าโรงพยาบาลเลยนายพลตำรวจเข้าโรงพยาบาลตำรวจเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งยืนยันนะครับเพราะฉะนั้นการใส่พระเนี่ยถ้าคุณเอาพระแท้ไปใส่พระเก๊ตามทฤษฎีของผมเนี่ยที่พิสูจน์มาแล้วผมพบว่า พระจะดูดพลังกันนะครับคุณเอาพระแท้เนี่ย สมมติระดับ A ไปใส่กับพระเก๊ใส่คอร่วมกันน่ะกับพระเก๊นะพระระดับ A เนี่ยจะถูกดูดพลังจนเหลือเป็น B ลงไปลดหลั่นลงไปเป็น B บวกบ้างเป็น B บ้างเนี่ยอันเนี้ยไม่ดีแน่แต่ถ้าคุณใส่พระแท้ทั้งคอเนี่ยสมมติ A ทั้งคอเลย5องค์เป็นจักรภาคีอย่างผมใส่เนี่ย A 5องค์เนี่ยก็คือ A บวก5บวกอ่ะ คุณคิดดูดิ A องค์เดียวกับพุทธคุณก็นะโรคร้ายก็ไม่ทำอันตรายแล้วนะครับแต่ถ้าคุณได้ไป A 5องค์ถ่ายชัดๆเลยจะได้รู้นะบางคนเขามองรู้ด้วยตาเปล่าเขาจะรู้เลยว่าพระแท้เป็นยังไงนะครับอันนี้คือเบญจภาคี ถ้าคุณใส่ 5A ไปเนี่ยรับรองนะชีวิตคุณปลอดภัยแน่จากโรคร้ายนะครับแล้วก็ เป็นสิริมงคลทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะครับทีนี้ใครล่ะครับจะบอกคุณได้ว่าพระนั้นแท้แท้แบบจริงๆโดยให้คุณรับรู้ได้ตัวเองเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีหรอกครับในเมืองไทยเนี่ยคุณต้องมาหาผมเท่านั้นที่รับการแตะถ่ายพุทธคุณจากผมนะครับแล้วคุณจะเข้าใจว่าอ๋อ อาจารย์พระแท้เป็นอย่างนี้นี่เองเหรอนะครับลูกศิษย์หลายคนก็มากันประจำอย่างวันนี้ก็มากันอีก2ท่านนะครับก็มาตรวจพระตรวจอะไรกันนะครับ เป็นขาประจำกันที่เชื่อถืออย่างเนี้ยคุณบรรชัยเนี่ยครั้งแรกที่เจอผมเนี่ยเอาพระศิวลีใช่ไหมมาตรวจแล้วก็เอาไปใส่ผมบอกว่าแท้นะเป็นระดับ B บวกเอาไปใส่หลังจากใส่แล้วเขาก็ได้เลื่อนเป็นตำแหน่งหัวหน้างานชีวิตเขาก็เจริญขึ้นนะครับก็นี่คือเครื่องยืนยันครับพระแท้ต้องมีพุทธคุณพุทธคุณนี่ต้องหนุนนำเราด้วยนะครับคุณจะใส่พระที่มีพุทธคุณเนี่ยโอเคมันสวยมันแท้ขายได้อะไรก็แล้วแต่แต่ไม่มีพุทธคุณเนี่ยมันก็เหมือนห้อยเหล็กหินดินทรายธรรมดาโลหะธรรมดาและที่สำคัญคือคุณไปให้ใครเช่าเนี่ยมันก็ติดกรรมมันติดเวรติดกรรมนะถ้าคุณไปให้เขาเช่าพระเก๊แต่เงินเขาแท้ไงเงินเขาเป็นเงินแท้เขาไม่ได้เอาเงินเก๊มาเช่าคุณนะเพราะนั้นให้ของแท้เขานะครับพยายามพิสูจน์ก่อนครับเรียนรู้ก่อนเรียนรู้ให้ดีก่อนว่าวิธีไหนที่มันจะเจอพระแท้ได้จริงๆนะครับอย่างผมเนี่ยผมไม่ได้ แจะถ่ายพุทธคุณจับพุทธคุณอย่างเดียวผมก็ใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์ด้วยตัวแคนไซต์ด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างผมทดลองพิสูจน์มาหมดแล้วทุกวิธีและผมมายุติที่การติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกนั่นคือต้องมีพุทธคุณก่อนแล้วว่าไปยัง <coughs> ไปตรวจด้านอื่นเนี่ยมันจะถูกต้องหมดติดกระดุมเม็ดแรกถูกก็จะถูกทั้งรังดุมและที่สำคัญคือเราจะไม่หลงทางไงฮะสะสมผ้าแบบ ถูกต้องมีพุทธคุณ ถึงแม้ว่าจะไม่ตรงตามตำราจะขายใครไม่ได้ แต่ใส่แล้วดีอย่างเงี้ยคุณโอเคไหมใส่แล้วคุณรอดตายเงี้ยรถชนแล้วคุณไม่เป็นอะไรเงี้ยคุณโอเคไหมล่ะไอ้สิ่งพวกนี้แหละมันเป็นสิ่งที่แบบนึกออกไหมฮะ มันหาซื้อไม่ได้นะ มันจะต้องหาของแท้คือมีบุญญาไปหาของที่มีพุทธคุณเจอจริง ๆนะครับ คุณถึงจะอยู่รอดปลอดภัยชีวิตมีความสุขนะครับ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองได้ครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ก็มาตรวจกันนะครับ น่าเข้าไปที่แอดไลน์ชุม 98 นะครับ นัดได้นะหรือใครเล่นไลน์ไม่ถนัดเบอร์โทรของลูกศิษย์อีกคนหนึ่งของผมนะครับ คือเสี่ยค้องก็ 081 239 0572 081 239 0572 จดไว้นะครับดูคลิปนี้แล้วจดไว้แล้วติดต่อมารับตัวทุกวันยกเว้นวันโกนกับวันพระ ซึ่งผมไม่อยากใช้พลังพวกนี้ในการแตะถ่ายพุทธคุณนะครับ ก็ละเว้นกิเลสโลภหลงด้วยในวันพระนะครับ นอกนั้นรับทุกวันเสาร์ที่ก็รับนะครับ โทรมานะฮะอยากเจอพระแท้อยาก ได้ใส่พระที่ดีและป้องกันโรคระบาดนี้ได้เนี่ยครับอยู่รอดปลอดภัยในสังคมปัจจุบันนี้นะครับ ที่มันรุนแรงเหลือเกินทุกๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิติ มิติดำมิติมารในใจคนมิตินึกออกไหมโรคระบาดอะไรจะมีอะไร สิ่งอัปมงคลอะไรที่เนี่ยพวกนี้มันจะไม่เข้าตัวเรานะครับ ก็โทรมานัดกันแนะกันได้ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่จากค่าตรวจเนี่ยครับองค์ละ50 บาท ผมให้คุณโอนเองเลย ผมไม่จับเงินไปสู่วัดพระบาทน้ำพุหรือวัดดอนจันทร์ที่เลี้ยงเด็กกำพร้าพิการนะครับ ก็เป็นการตรวจเพื่อการกุศลหมดนะครับ แต่ที่สำคัญคือคุณได้เจอพระแท้ไงครับ ได้ทำบุญด้วยนะครับ ได้ใส่พระแท้อย่างมั่นใจ นะครับ ในความการรับรู้พุทธคุณได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ ก็โทรมาติดต่อมาครับ ผมอาจารย์หนุ่มพุทธคุณยินดีนะครับ ที่จะ ตรวจพุทธคุณให้คุณได้พบของแท้กันครับ ทุกบ้าน